กลับมาชมกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน ลุยกันต่อ ทีมงานสายมันสาเกตนคร ตะลุยบ่อดินมหาโหด บ้านโคกล่ามตำบลโคกล่ามจตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ด นะครับ คลิปนี้เรามาเริ่มกันที่นี่เลย เจ้าโรบอคอป สุดสวยครับคันนี้ จอดคู่กับอีซูเดก้า เสียลาบ ลาบเงินลาบทองลาบยศสรรเสริญ ลาบเป็ดลาบวัวคั่วไก่ก็ได้ ปล่อยตัวครับ นิ่มๆ ปล่อยตัวนิ่มๆเนิบๆ วันนี้ค่อนข้างวิ่งสะดวก นะครับนี่คือวันที่สามนะครับของ ของตี๋เล็กที่มาอยู่ที่นี่ แล้วก็อีก ทีมงานอีกอ่าสี่คนเนี่ย ก็มีเสียโก้เสียแทนเสียนุ นะครับมาด้วยกันเนี่ย รวมไปถึงเจ้ายอดอัศวินด้วย เจ้าแมวยักษ์ นะครับแคท สามสองศูนย์ จี ซี คนขับชื่อเสียแล หรือว่าไอ้หำแหลนเองครับ วันนี้ไอ้หำแหลไม่ได้หยุดเลย ลุยตั้งแต่เช้า รถหกล้อสิบกว่าคัน พี่ใหญ่อีกหนึ่งคัน แทบไม่ได้พักเลยครับ หลั่งไหลเข้ามา ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนจะได้หยุดเฉพาะช่วงเวลานี้แหละครับ ช่วงเวลาที่รอหกล้อนี่แหละ ไปเรื่อยๆ เสียนุ นี่พี่ใหญ่ของเรามาแล้ว อีสุสามหกศูนย์ ต้องหลบไกลๆก่อน เดี๋ยวเสียเจเขาจะเหยียบขี้แตกขี้แตน เสียเจนี่เขาไม่ได้นั่งคนเดียวนะ เขามีอาเจนั่งด้วย นะครับคอยควบคุมดูแลอยู่ เดี๋ยวรถมาก่อนเดี๋ยวโดนแซงคิว เดี๋ยวโดนแซงคิวอีกยุ่งอีก หลั่งไหลก็มาเรื่อยๆนะครับ รถเสียแทนนี่หล่อจริงๆ ชุดแต่ง สปอตไลท์สามชั้น แอล อี ดี อีกหนึ่งชั้นรวมเป็นสี่ เสียนุใส่ดินอยู่ ข้างบนก็วิ่งอุตลุดเลยครับ รถหนักวิ่งชั้นบนรถเปล่าวิ่งชั้นล่าง เทปากบ่อครับ ค่าบริการเที่ยวละสี่สิบห้าบาท ก็ประมาณ สี่ร้อยเมตร นะครับสี่ร้อยเมตรประมาณนี้ เต็มที่เต็มที่ครึ่งกิโลไปกลับโลนึงเอา แบบเต็มที่เลยนะแบบไกลๆเลยนะครับ โอ้โหดูมาจ่อรอ ดูมาจ่อรอคิว ปล่อยตัวครับฝั่งนี้ พี่ใหญ่ของเราครับ คิวต่อไปนี้ ค่อนข้างนานครับ สามรถหกล้อก็จะเท่ารถสิบล้อคันหนึ่ง เจ๊ ขับสิบล้อไหมเจ๊ <laughs> เปิดกระจกมาพอดีเลยครับ
อย่าถ่ายหลายเกิน
ให้เจ๊นะครับสิบล้อ
จัดไปเป็นที่ดี
ว่าจะให้เจ๊ขับสิบล้อซะหน่อย ยกล้อได้ไหมนี่ ยกล้อได้ไหม ออกตัวแบบยกล้อได้ไหม
อย่ายกเลยครับ ไม่ธรรมดาดีกว่า
แล้วที่เทล่ะ
ครับ
ที่เทมันเป็นยังไง เทปุ๊บมันมียกลงยกล้อไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีบ่ <laughs> มันมีคันเดียวเราต้องโชว์แบบหนักๆแรงๆกันเลย <laughs> เสียเจ พี่ใหญ่กับน้องเล็ก กว่าจะเต็มครับ คันที่รอนี่ก็ สามารถนอนหลับไปได้ตื่นหนึ่งละ ปล่อยตัว ไปแล้ว เอาสับเกียร์สับเกียร์ยกล้อยกล้อแล้วครับโอ้โห ถอยมาเสียแทนถอยมา เราต้องรีบไปขึ้นรถก่อน ไม่งั้น ไอ้หำแหล่สิแกงเอ้า เดี๋ยวเขาจัดเต็มนี่ยุ่งเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรีบต้องรีบ ปล่อยให้นั่งยิ้มคนเดียวไม่ได้ พร้อมจวดครับได้ยินเสียงแต่แล้ว โอ้โหมีลื่นด้วย มีลื่นมีลื่น ดูสิครับรถมาจอดรอครับเยอะจริงๆครับ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นรถ ในเขตนี้นะครับ เขตร้อยเอ็ดนี่แหละ สารคามร้อยเอ็ด จะมาไกลกว่าเขาหน่อยก็เห็นจะมีตี๋เล็กนี่นะครับ มาจากบุรีรัมย์ครับ โอ้พี่ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่ก็มาจากบุรีรัมย์นะเสี่ยเจเมื่อสักครู่นี้ นะครับผมสั้นๆครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ